ในปี สองพันสี่ร้อยสามสิบสี่ ท่านอนาคาริกะธรรมปาละ ชาวศรีลังกา ได้เดินทางมาสักการะพระศรีมหาโพธิ์ที่พุทธคยา แต่สภาพสังเวชนียสถานที่ทรุดโทรม พระพุทธรูปหักพังวางกระจัดกระจาย เขาถึงกับตั้งจิตอธิษฐานไว้ว่า จะอุทิศตัวปกป้องดูแลสถานที่ประทับตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าแห่งนี้ จนกว่าพุทธคยาจะได้รับการครอบครองดูแลโดยพุทธบริษัท ขณะที่พุทธคยาและบริเวณโดยรอบเป็นที่ดินของนักบวชมหันต์ กรณีพิพาทจึงเกิดขึ้น ในการเจรจาครั้งแรก ฝ่ายมหันต์ตกลงขายพื้นที่บางส่วนให้ แต่เมื่อท่านธรรมปาละรวบรวมเงินที่ชาวพุทธบริจาคมาให้ มหันต์ได้เปลี่ยนใจไม่ขาย ในปีต่อมาท่านได้ก่อตั้งมหาโพธิสมาคมขึ้นที่เมืองโคลกาตา เพื่อเป็นศูนย์กลางในการเรียกร้องให้นักบวชมหันต์คืนสังเวชนียสถานพุทธคยาให้แก่ชาวพุทธ เพราะเวลานั้นโคลกาตาเป็นเมืองหลวงของอินเดีย การติดต่อขอความช่วยเหลือจากรัฐบาลจึงทำได้สะดวกกว่า ฉันได้เดินทางไปที่มหาโพธิสมาคมด้วยความอยากรู้เรื่องราวของท่านธรรมปาละ
เริ่มมีความรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆ พวกมหันได้เข้ามาทุบตีพระลังกาสี่รูปถึงในกุฏิที่พุทธคยา ขณะที่กำลังสวดมนต์อยู่ และบานปลายถึงขั้นห้ามชาวพุทธเข้าไปแสวงบุญที่พุทธคยา ที่รุนแรงที่สุดก็คือในช่วงที่ท่านธรรมปาละนำพระพุทธรูปจากพระสงฆ์ญี่ปุ่นเข้าไปไว้ในวิหารมหาโพธิ์ได้ถูกลูกศิษย์มหันหลายสิบคนทำร้ายทุบตี และก็โยนพระพุทธรูปออกมาจากวิหาร
เหตุการณ์ครั้งนั้นฝ่ายมหันต์ถูกตัดสินจำคุกหนึ่งเดือน ปรับคนละหนึ่งร้อยรูปีหรือเก้าสิบบาท แต่ศาลก็ได้สั่งให้ท่านธรรมปาละนำพระพุทธรูปออกไปไว้นอกพุทธคยาด้วย พระพุทธรูปองค์นั้นปัจจุบันได้นำมาประดิษฐานไว้ในวิหารที่มหาโพธิสมาคมนี้เอง เป็นพระพุทธรูปโบราณอายุราวเจ็ดร้อยปี
ในสมัยนั้นมหาโพธิ์สมาคมได้เริ่มต้นตีพิมพ์นิตยสารมหาโพธิ์เผยแพร่บทความเรื่องพุทธคยาออกไปทั้งยุโรปอเมริกาเพื่อที่จะเรียกร้องให้นานาชาติช่วยกันสนับสนุน
ความพยายามของท่านธรรมปาละในการกอบกู้พุทธคยาคืนจากนักบวชมหันต์ได้รับแรงสนับสนุนจากนานาชาติอย่างท่วมท้น แต่ก็ไม่อาจเปลี่ยนใจฝ่ายมหันต์ได้ นิตยสารมหาโพธิ์กลายเป็นนิตยสารพุทธเล่มแรกของโลก ที่พิมพ์ครั้งแรกเมื่อปี สองพันสี่ร้อยสามสิบห้า เป็นหลักฐานสำคัญที่บันทึกเหตุการณ์ความเคลื่อนไหวของพุทธศาสนาในอินเดียเมื่อร้อยกว่าปีก่อน นับจากนั้นเป็นต้นมา มหาโพธิสมาคมก็ได้ผลิตนิตยสารมหาโพธิ์นำเสนอบทความทางพุทธศาสนามาอย่างสม่ำเสมอ จนถึงปัจจุบันเป็นเวลา หนึ่งร้อยสิบสอง ปีแล้ว ปัจจุบันมหาโพธิสมาคมเป็นองค์กรพุทธศาสนาที่ยังคงบทบาทสำคัญในการเผยแพร่พุทธศาสนาและช่วยเหลือสังคม ทั้งด้านการศึกษาและสาธารณสุข โดยมีสำนักงานกระจายอยู่ทั่วเมืองใหญ่ในอินเดียและต่างประเทศ ท่านธรรมปาละใช้เวลานานถึง สามสิบสาม ปี ความพยายามจึงเริ่มเป็นผล เมื่อพรรคคองเกรสของอินเดียโดยดอกเตอร์ราเชนประสาทได้เสนอหนทางปรองดอง โดยให้ตั้งคณะกรรมการดูแลพุทธคยา ประกอบด้วยชาวพุทธและชาวฮินดูฝ่ายละเท่าๆกัน แต่จะทำได้ก็ต่อเมื่อออกกฎหมายบังคับ ขณะที่กระแสความเห็นใจชาวพุทธมีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แม้กระทั่งบุคคลสำคัญของอินเดีย อย่างมหาตมะคานธี และรพินทรนาถฐากูล ก็ได้ออกมาแสดงความเห็นว่า ชาวพุทธควรมีสิทธิดูแลพุทธคยา ซึ่งได้สร้างความกดดันให้กับฝ่ายมหันต์อย่างมาก หลังจากนั้นอีก ยี่สิบห้า ปี กฎหมายพุทธคยาปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง จึงได้ออกมา และเริ่มมีผลใช้บังคับ แต่ว่าขณะนั้นท่านธรรมปาละได้ถึงแก่อนิจกรรมไปแล้วถึง สิบเก้า ปี ปัจจุบันชาวบ้านในพุทธคยาให้ความเคารพและศรัทธาในนักบวชมหันต์มาก ทั้งในเรื่องการทำพิธีทางศาสนา และยังได้พึ่งพาอาศัยที่ดินของตระกูลมหันต์ในการทำมาหากินและสร้างบ้านเรือน การอยู่ร่วมกันอย่างสันติยังคงเป็นวิถีทางของทั้งชาวพุทธและฮินดูที่เห็นได้ในพุทธคยาในทุกวันนี้ ปัจจุบันวัดฮินดูของนิกายมหันต์ซึ่งตั้งอยู่หน้ามหาโพธิวิหาร ยังคงดำเนินพิธีกรรมทางศาสนาเหมือนเช่นเคย พวกเขายังคงนำเครื่องบูชาเข้าไปสักการะฐานศิวลึงในวิหารมหาโพธิ์ทุกๆเช้าไม่เคยขาด แม้ทุกวันนี้องค์ศิวลึงจะไม่ได้อยู่ในวิหารแล้วก็ตาม ขณะที่ชาวพุทธก็จะต้องนำภัตตาหารไปถวายพระพุทธรูปภายในวิหารทุกวัน พระพุทธรูปปางมารวิชัยองค์นี้อายุราว หนึ่งพันสี่ร้อย ปี สร้างด้วยหินแกรนิตสีดำแล้วทาทองทับทั้งองค์ เป็นฝีมือของตระกูลช่างพุทธคยาซึ่งมีชื่อเสียงในการสร้างพระพุทธรูปด้วยหินแกรนิตสีดำ เมื่อพระถังซัมจั๋งเดินทางมาที่นี่ในพุทธศตวรรษที่ สิบสอง ก็พบว่ามีพระพุทธรูปปางมารวิชัยองค์นี้ประดิษฐานอยู่ก่อนแล้ว พระพุทธรูปองค์นี้คือตัวแทนของพระพุทธเจ้าขณะประทับตรัสรู้ เพราะด้านหลังคือตำแหน่งของต้นพระศรีมหาโพธิ์ซึ่งอยู่ทางทิศตะวันตก เท่ากับว่าพระพุทธรูปนั่งหันหลังให้ต้นโพธิ์และหันหน้าไปทางทิศตะวันออก มองไปทางแม่น้ำเนรัญชราเช่นเดียวกับพระพุทธเจ้า ปัจจุบันบริเวณภายในพุทธคยาอยู่ในความดูแลของพระภิกษุที่ถูกมอบหมายให้ดูแลทั้งการจัดระเบียบความเรียบร้อยและการต้อนรับแขกบ้านแขกเมือง ภายใต้การบริหารของคณะกรรมการสองฝ่ายตามกฎหมายพุทธคยาปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง ตลอดเวลากว่า สี่สิบ ปีที่พยายามกอบกู้พุทธสถานคืนมาสู่ชาวพุทธ ท่านธรรมปาละได้ตระเวนเดินทางไปต่างประเทศเพื่อเผยแพร่ธรรมะและหาแนวร่วม ทำให้พระธรรมของพระพุทธเจ้าเป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางทั้งในทวีปยุโรปและอเมริกา นับตั้งแต่นั้นชาวพุทธจากทั่วโลกต่างรู้จักพุทธคยาและหลั่งไหลมาสักการะมหาสังเวชนียสถานแห่งนี้ตลอดเวลา ที่สำคัญได้ส่งผลให้ผู้คนเริ่มตื่นตัวกับการค้นหาแหล่งโบราณคดีที่กล่าวไว้ในพุทธประวัติโดยรอบเมืองพุทธคยากันอย่างขนาดใหญ่